เราจะเราได้ยินระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย
ครับ
นะครับเขาจะเรียกบางทีเรียกโซล่าใช่ไหมพอเราเอาตัวนี้ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับก็สามารถลิงก์เข้ากับตัวแอปพลิเคชัน
ครับ ตอนนี้เราก็มาวัดแสงกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ
คือขั้วต่อขั้วต่อที่จะเข้าที่ตัวตู้เนี่ยเขาจะเรียกขั้วต่อ เอ็ม ซี โฟร์
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นที่ถอดเฉพาะเราเตรียมที่ถอดไว้แล้ว
ผลการวัดจะขึ้นมานะครับ ค่าแสงที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับ จากในตัวเครื่องก็ถูกยิงเข้ามาด้วยนะครับ สามารถกดดู ไอ วี curve ในนี้ได้เลยนะครับ ก็สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของเครื่องมือวัดเกี่ยวกับ ไอ วี curve นะครับ ตัวใหม่
ก็ต้องต้องก่อนจะไปถึง
ของเรา
ไอ วี curve เราต้องพูดถึงระบบโซลาร์เซลล์
อ่าใช่ครับ
อ่าก็คือระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์
ครับผม
เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มนิยมกันแล้วนะนะครับพูดง่ายๆว่าเราหลังคาบ้านปล่อยไว้เปล่าๆก็พื้นที่เสียโดยเปล่าประโยชน์นะเอามาผลิตไฟดีกว่าปัจจุบันก็เลยมีคนที่คิดที่จะติดระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือเรียกสั้นๆว่าเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ
อืมครับ ครับ ครับ
เยอะมากขึ้นแต่ก็วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะมาพูดคือแน่นอนมันเป็นประโยชน์นะครับแต่ต้องอย่าลืมว่ามันมันเป็นประโยชน์แต่ต้องระวังด้วยถ้าติดตั้งไม่ดีลองนึกภาพคือระบบไฟฟ้านะเวลาสิ่งที่เรากลัวที่สุดคืออะไร
ครับ อืม ครับ ไฟไหม้ครับผม
ใช่ไหมไฟไหม้นี่คือแบบแบบมันมันมันแทบจะไม่เหลืออะไรให้เราแล้วนะครับเรากลัวอย่างนั้นไงนะครับทีนี้ถ้าถ้ามันติดตั้งไม่ดีเนี่ยนะครับมันมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับจริงๆแล้วถ้าเรา
ใช่ครับ ครับ อืม
search ใน Google ดูเนี่ยเราจะพบว่ามันมีกรณีศึกษาโดยมากเป็นต่างประเทศเยอะมากนะครับที่ติดตั้งไม่ได้มาตรฐานแล้วแล้วไฟไหม้นะครับทีนี้ลองนึกภาพนะโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคาถ้าไฟไหม้แผ่นแผงโซลาร์เซลล์
ครับ ครับ
แล้วบ้านเราก็ไหม้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม มันอยู่ในหลังคาบ้าน
มันก็มันก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับก็เลยมานำเสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะหลีกเลี่ยงไม่ให้มันเกิดปัญหาพวกนี้เราต้องทำยังไง
ครับ แล้วทางนี้เครื่องมือที่ถืออยู่นี่คือเครื่องอะไรครับเนี่ย
อ่านี่แหละครับนะครับก็คือเครื่องตรวจสอบนะการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์
อืมครับ
นะครับหรือหรืออ่ามันจะเรียกว่าเป็น Euro Test พี วี อ่าทีนี้เราจะเราได้ยินระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย
ครับ
นะครับเขาจะเรียกบางทีเรียกโซล่าใช่ไหม
อ่าใช่
มันจริงๆโซล่าเนี่ยมาจากโซล่าเซลล์
ครับ
นะแต่ถ้าถ้าทางเครื่องมือหรือทางยุโรปเนี่ยเขาจะเรียก พี วี
ครับ
อ่าสงสัยไหม
อ่าย่อมาจากอะไรครับ
อ่า พี วี ใช่ไหมอ่า
ครับ
Photovoltaic อ่าก็คือก็คือประมาณว่าเป็นเป็นแผงนะที่สามารถกำเนิดแรงดันออกมาได้
อื
อ่า
ครับ ทุกเทคโนโลยีก็คือจะใช้คำนี้หมด
ใช่เป็นพี
นะครับ
วี อ่าส่วนใหญ่ถ้าเราเห็นก็ว่าเครื่องมืออะไรก็ตามที่เขียนคำว่า
อ่า
พี วี เนี่ยคือ โซลาร์เซลล์
พี วี Solar อ่าครับผม
อ่าใช่ใช่ทีนี้ถามว่าเออแล้วติดตั้งเนี่ยตรวจสอบอะไรบ้างนะ
ครับ
ก็ไล่ตั้งแต่ว่าสเปคแผง
ครับอ้าวเราทำไมเราต้องดูตั้งแต่สเปคแผงครับเนี่ย
นั่นน่ะสิใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าคือแผงที่เราเคลมกันส่วนใหญ่เราจะคุยกันในลักษณะที่เป็นอุดมคติโซลาร์เซลล์ผลิตได้เท่านี้วัตต์เท่านี้วัตต์เท่านี้วัตต์คำถามคือมันเป็นจริงอย่างนั้นไหมเพราะนั้นมันต้องมองตั้งแต่โรงงานผลิตแผงนะเอาจริงๆนะแต่นี้พอมันผลิตผ่าน
ครับ อืม ครับครับ
คิว ซี มาแล้วเราอาจจะต้องเชื่อแล้วโอเคว่ามันมันได้ระดับนี้
อ่า ครับ
แต่ปัจจัยสำคัญที่มันไม่ได้ตามที่สเปคแผงบอกนะมันคือการติดตั้งที่ไม่สมบูรณ์ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแผงนี้อาจจะเกิดการขนส่งมาไม่ดี
ครับ
อยู่บนรถบรรทุกอยู่บนรถปิกอัพอะไรก็ตามแล้วมีการเขย่า
ครับ
แตกร้าว
อ่าครับ
เป็นไง
ถ้ามองเห็นก็แล้วไป
ใช่ปัญหาคือเราอาจจะมองไม่เห็นหรือบางทีอาจจะติดตั้งโดยที่อาจจะเอ้ยนิดแตกนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับเนี่ย
อ่านั่นไงสิใช่ไหมฮะอ่าก็คือมันจะต้องตรวจวัดพารามิเตอร์ทางไฟฟ้านี่แหละนะครับต้องตรวจวัดหลังจากที่เราติดตั้งแล้วด้วย
ครับ อืม
ก่อนติดตั้งหลังติดตั้งแล้วก็ซ่อมบำรุง
อืม
อ่าสงสัยยังว่าต้องต้องวัดอะไรบ้าง
ครับ แล้วการตรวจวัดนะครับโซล่าเนี่ย <laughs> แล้วหลักๆเนี่ย
อ่า
อ่าเขาจะวัดอะไรกันบ้างหลังติดตั้ง
โอเคโอเคเริ่มต้นนะครับเราเราต้องมองก่อนว่ามันผลิตแรงดันออกมา
ครับ อ่าแรงดันนี้คือเป็นแรงดัน
อ่า open circuit
อ๋อครับผมก็คือเป็น
โอเคไหมอ่าอาจจะเป็นแรงดันที่สามารถผลิตได้พูดง่ายๆสมมติว่าแผงหนึ่งสี่สิบโวลต์ยกตัวอย่างถ้าเรามีสิบแผงอนุกรมกันก็ต้องได้
ครับ สี่ร้อย
สี่ร้อยโวลต์อย่างเงี้ยเราเรียก
ครับ
วี โอ ซี
อืมครับ
อ่าหรือ voltage open circuit
ครับ
โอเคไหม อย่างที่สองเขาเรียกว่าค่า ไอ เอส ซี
ย่อมาจากอะไรครับไอ
อ่า short circuit current
อ๋อครับ short circuit เลยเนาะอ่า
อ่านะครับ อ่า short circuit อ่าอ่าพูดง่ายว่าก็อยากจะรู้ว่ามันสูงสุดก็คือลัดวงจรนั่นแหละนะครับสมมุติเราจิ้มลงเอาบวกกับลบ
ครับ อืม ครับ อืม
ต่อเข้าหากันเนี่ยกระแสจะเป็นกี่แอมป์นั่นเขาเรียก ไอ เอสซี
อืม อ้าวอย่างนี้สมมุติเขาบอกว่าโซล่าเนี่ยครับอ่าเรื่องแรงดันและกระแสเนี่ย
ครับ
มันส่งผลตามแสงกับอุณหภูมิ
อ่าถูกต้องครับผม
ด้วยใช่ไหมครับอ่าสมมติสมมติเราไปวัด วี โอ ซี หรือ ไอ เอส ซี เนี่ย
อืม
ที่ที่แผงโซล่าหรือที่ string ของเราเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะแล้วมันได้ค่าน้อยอย่างเงี้ย
อ่าโอเคอ่าให้ให้จำอย่างนี้นะครับเอากระแสก่อนกระแสไฟฟ้าจะเปลี่ยนแปลงไปตามค่าของแสง
ครับ
อ่าแสงมากกระแสจะสามารถจ่ายได้มากแสงน้อยจะสามารถจ่ายได้น้อย
ครับ
โอเคไหมอันนี้คือปริมาณแสงที่มีผลกับกับกระแสไฟฟ้าของระบบ
อืม
พี วี ที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้ามาได้
ครับ
ส่วนอีกอันนึงก็คืออุณหภูมิแผง
อืม
อ่าอุณหภูมิของแผงเนี่ยจะมีผลกับแรงดันแต่นี้มันจะสวนทางกันแสงนี่ยิ่งเยอะยิ่งปล่อยกระแสมาได้เยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นอุณหภูมิเนี่ยตรงข้าม
ครับ
ยิ่งอุณหภูมิสูงแรงดัน วี โอ ซี จะ
drop ลง
drop ลง
ครับ
เนี่ยเพราะเราไม่ใช่ว่า แดดแสงแดดเยอะแล้วดีเสมอไปนะบางทีแดดแสงแดดเยอะแล้วอุณหภูมิภายนอกมันร้อนแรงดันก็จะตกลง
อืม อืม
drop ลงได้ด้วยเหมือนกัน
โอเคครับแล้วตัวเครื่องมือนี้ก็คือเป็นเครื่องสำหรับวัด
ครับผม
วี โอ ซี ไอ เอส ซี อย่างเดียวเหรอครับหรือว่า
อ่ามีอีกอย่างหนึ่งนะครับจริงๆมีหลายอย่างนะเอาเอาที่สำคัญก่อนนะครับ
อ่าครับผม
ก็คือเรื่องของการวัด ไอ วี curve อ่านอกจากวัด วี โอ ซี ไอ เอส ซี แล้วเนี่ยนะสิ่งสำคัญคือบางที วี โอ ซี อ่า วี โอ ซี กับ ไอ เอส ซี เนี่ยนะพอเวลาเราวัดเนี่ยเราอาจจะได้ค่าหนึ่งแต่มันยังละเอียดไม่พอที่จะวิเคราะห์ในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ความบกพร่องในการติดตั้ง
ผมเข้าใจว่า วี โอ ซี ไอ เอส ซี เนี่ยคือเราเช็คสเปคแผง
อ่าคร่าวๆคร่าวๆดูได้คร่าวๆดูว่าอย่างน้อยคือเรารู้จำนวนแผงละ
ใช่ไหมครับ คร่าวๆอ่า
อ่าเราเราพอรู้แล้วโอเคอ่าใน
ครับ
string นี้อ่าเรียก string อ่าโอเค
ครับ อ่าครับ
อ่ามีมีปริมาณแผงโซลาร์เซลล์ที่ต่ออนุกรมกันกี่แผง
แผง อืมครับ
อ่าอย่างเงี้ยนะครับก็คืออาจจะเช็คที่ตัวสเปคของแผงคร่าวๆ
ครับ
อ่าแต่ถ้าจะเช็คในเรื่องของประสิทธิภาพ
อืม
อันนี้สำคัญมากต้องวัดเป็น ไอ วี curve
อืมรบกวนนิดนึงครับ
อ่า
ไอ วี curve เนี่ยมีความสำคัญหรือว่าหลักการหรือว่าส่วนประกอบของ ไอ วี curve เป็นยังไงบ้าง
โอเคจังหวะที่เราวัด ไอ วี curve เนี่ยเครื่องจะแทนตัวเองเป็น load ตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับเหมือนเหมือนเหมือน simulate เอ่อ simulation อ่า load เป็น
ครับ
resistance load หรือ capacitive load ในรุ่นที่สูงกว่านะอ่าแต่ถ้ารุ่นนี้ก็จะเป็น
ครับ
resist resistive load เหมือนกับเป็นตัว R ตัวหนึ่งที่ปรับค่าได้
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะกวาดทำตัวเองเป็นโหลด ช่วงช่วงระยะเวลาหนึ่ง
อ่า
อ่าตามตามไหนรู้ไหมตามสเปคแผงที่เราป้อนเข้าไปในเครื่อง
ครับ ครับ อืมคือตัวเครื่องสามารถใส่สเปคแผงเข้าไปได้ด้วย
เพราะนั้น ถูกต้องก่อนก่อนที่เราจะเช็ค ไอ วี curve สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ก่อนว่า แผงตัวนั้นน่ะแผงนั้นน่ะมันมีสเปคแผงเป็นอย่างไร
ครับ อืมครับ
อ่านะครับเราเราต้องเราต้องใส่สเปคแผงเข้าไปก่อนพอเราใส่ ค่าพารามิเตอร์หรือค่าตาม Data Sheet ของสเปคแผงเข้าไปที่เครื่องเนี่ยเราถึงจะทำการวัด
อืม
อ่าเราถึงจะรู้ว่าโอเคเครื่องจะได้มี
ครับ
reference ไงอ๋อเนี่ยรูปรูป curve ต้องออกมาอย่างนี้นะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอวัดจริงเอ้ยมันไม่ใช่อย่างนี้นะมันมันมันเบี้ยวอ่าอย่างเงี้ย
อืม
อ่าเพราะเพราะนั้นเราต้องมาหาสาเหตุแล้วเอ๊ะมันมันมันบิดเบี้ยวไปโดยที่มันไม่เหมือนกับที่ควรจะเป็นเพราะอะไรเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับแผงสกปรก
ครับ ครับ ครับ
แผงแตกอย่างเงี้ยนะครับหรือบางครั้งเงา
การเชื่อมต่อดูได้ไหมครับ
ดูดูในเรื่องของการเชื่อมต่อแผงใช่ไหมพูดถึงแผงอนุกรมนะถูกต้องส่วนหนึ่งเลยใช่เพราะว่าเพราะเรื่องนี้เรื่องสำคัญบางครั้งจุดหลวมแค่จุดเดียวก็ทำให้
ใช่ครับ อ่าใช่ ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ไอ วี curve เปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนได้ครับ
ใช่ทำให้เนี่ยแหละครับนั่นคือเขาเรียกว่าประสิทธิภาพมันก็จะ drop ลงต่ำลง
อ๋อ ครับผมอย่างนี้ก็คือ ไอ วี curve นี่ก็คือไว้สำหรับดูเรื่องของความถูกต้องดูสิ่งผิดปกติต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่หลังจากที่เราติดตั้งเพราะเรามีสเปคแผงในใจละ
อ๋อ
อ่าเราต้องเอา Data Sheet สเปคจาก Data Sheet ที่ที่โรงงานบอกเนี่ยมาใส่ในเครื่อง
ครับ อืม
อ่าซึ่งอันนี้เป็นค่าพื้นฐานทุกทุกโรงงานที่ผลิตแผงก็จะมีสเปคแบบนี้แต่ตัวเลขอาจจะแตกต่างกันแค่นั้นเองเราแค่เอามาใส่
ครับ ครับ
พอใส่ปุ๊บเราก็จะมี reference ละ
ครับ แล้วไอ้ตัวเครื่องนี้อะครับครับ มันสามารถทำอะไรได้อีกบ้างครับ
อ่าโอเคเมื่อเมื่อกี้นี้ วี โอ ซี ไอ เอส ซี ไอวี
ครับ
curve เนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของการตรวจสอบประสิทธิภาพเป็นหลัก
ครับ ครับ
นะครับอ่าพูดง่ายๆว่าผู้ผู้ติดตั้งกับกับโรงงานผู้ผลิตแผงเนี่ยมันมีสเปคที่สอดคล้องกันเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้ว
ครับ
โอเคไหมอ่าแต่สิ่งสำคัญอย่างที่บอกนะที่เกริ่นไปข้างต้นเรื่องไฟไหม้จำได้ใช่ไหม
อ่า ครับผม
อ่านะครับมันมีมันมีเรื่องของความปลอดภัยที่ต้อง test
อื
นะครับมันจะมี ไอ อีซี
ม
กำหนดอยู่อ่ายังไงก็ลองไปค้นดูนะครับเขาเรียกว่า
ครับ
I เป็น ไอ อี ซี ไอ อี ซี หกสองสี่สี่หก
อื
ซึ่งจะพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยในการทดสอบ
ม ครับ
มีอะไรบ้างอ่ามีอะไรบ้าง
ไม่รู้ครับผม ไม่ไม่รู้ครับผม
อ่าเริ่มต้นก่อนเลยนะครับต้องวัดฉนวน
อ่า ครับ ครับ
อ่านะครับเขาต้องวัดฉนวนก่อนว่าฉนวนอยู่ในสภาพโอเคไหมอ่าฉนวนสายบวกเทียบดินสายลบเทียบดินโอเคไหม
ฉนวน อืม อืมครับ
เออต้องต้องตรวจวัดค่า insulation หรือค่าความเป็นฉนวนของสายไฟ อันที่สองนะครับสำคัญมากๆก็คือเรื่องของเอ่อความต่อเนื่องของของของเอ่อการเชื่อมต่อสายดิน
ครับ
พูดง่ายโครงโครงแผงเนี่ยนะครับถ้าเป็นโลหะเนี่ยเขาจะต้องเชื่อมต่อกับหลักดินที่สมบูรณ์ อย่างที่บอกมันสอดคล้องกับเมื่อกี้นี้สมมุติเกิดไฟรั่ว
อืม ครับ
ไฟรั่วก็ต้องมีทางทางลงทีนี้สมมุติว่ามันขาดมันหลวมมันสกปรกมันเกิดออกไซด์
มันก็ควรลงดิน ครับ
กระแสไฟฟ้ารั่วไหลไม่มีทางลง
ครับ
คนล้างแผง
อ่า
<laughs> คนไปสัมผัส
ถ้าเกิดอยู่ตามโซลาร์ฟาร์มหรือว่าเป็น
ใช่ ใช่
บ้านคนเนาะ
ใช่ครับ
มันอยู่บนหลังคาคนเนาะ คนก็มีโอกาสที่จะไปสัมผัสส่วนโลหะต่างๆได้
อืม ถูกต้อง ถูกต้องครับผมอ่า
ครับ ซึ่งดี ซี มันก็แรงเนาะ
แรงใช่นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็หลักๆเนี่ยจริงๆความปลอดภัยก็หลักๆแค่แค่สองเรื่องแค่นี้แหละ
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ย่อยๆกันก็เป็นเรื่องของระบบไฟฟ้าทั่วไปก็คือวัดพวกความต้านทานดิน
ครับ
นะครับเวลาอาจจะไม่พอก็เอาประมาณนี้ก่อนก็จะมีเรื่องของฉนวนแล้วก็ continuity หรือความต่อเนื่องสายดิน
อ๋อ ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือตัวเครื่องนี้สามารถวัดได้ทั้งหมด
ถูกต้องถูกต้องครับผม
อ๋อ ทั้ง วี โอ ซี ไอ เอส ซีนะครับ
ไอวี curve
ไอวี Curve
อ่า
นะครับ
ฉนวนไฟฟ้าอ่า
ฉนวนก็ได้ นะครับ ดูเรื่องของความต่อเนื่องของสายดินก็ได้
ใช่ ได้ด้วย
โอ้โห เครื่องนี้นี่ครบทุกฟังก์ชันจริงๆนะครับ
อ่าครับก็อย่างที่บอกชื่อมันคือเอ่อ electrical นะ พี วี electrical installation เพราะนั้นมันครอบคลุม
อืม
มากๆนะครับแต่ก็อย่างเครื่องรุ่นนี้ก็จะเน้นไปภาคส่วนของภาคภาค
ครับ
ดี ซี เป็นหลักก็คือภาคของแผง
ครับ
อ่านะครับก่อนเข้าอินเวอร์เตอร์พูดง่ายๆก็เช็คตรงนั้นก่อน
อืม ครับ อืม แล้ว อ่า นอกจากตรงนี้
ครับ
นะครับ เครื่องนี้มีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมไหมครับ
อ่าทีนี้ ไอ วี curve เนี่ยอย่างนี้ บางยี่ห้อก็จะเห็นบนจอนะจริงๆยี่ห้อนี้ก็สามารถเห็นบนจอได้นะ
อ่ะครับผม
แต่มัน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 อาจจะมันขาวดำไงมันไม่ค่อยสวย
อ๋อครับ
ก็เลยมีฟังก์ชันพิเศษนะเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูเนาะ
ครับ
อ่าก็คือเป็นเรื่องของการวัด ไอ วี curve ปุ๊บเนี่ยแล้วให้มันโชว์บน
อืม
แท็บเล็ต
ครับ
อ่าเราเราจะเห็นเลยว่าเอ้ยเออบนแท็บเล็ตมันสีไงมันสวยเราจะเห็นเลยว่าของควรจะเป็นเป็นเส้นนี้
อ่าครับ อืม
ของเสียเป็นอีกเส้นหนึ่งเนี่ยสีเขียวสีแดงแตกต่างกันคำนวณประสิทธิภาพให้เสร็จเลย
อืม ครับ
นะครับอ่า
โอเค อ๋อ เข้าใจ
นะครับ
นะครับ แล้วก็ อ่า ผมมีคำถามนิดนึงนะครับ
ครับ
คือด้วยความที่เครื่องวัด ไอ วี Curve เนี่ย ก็ ก็เป็นเครื่องวัดตัวเนี้ยนะครับ
อืม
ก็ค่อนข้างผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ก็ต้องมี ถ้าเกิดเป็นแวดวงนี้เนาะ
ครับผม
ก็ต้องเคยใช้เครื่องมือมาก่อนนะครับ
ใช่
ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาอยู่นิดนึง ตรงที่ว่าแรงดันเกินแล้วเครื่องพังนะครับผมขอความรู้นิดนึงว่าไอ้เครื่องตัวเนี้ยมัน
เครื่องพัง <laughs> โอเค
มันกี่วัตต์
โอเค
แล้วมันป้องกันอะไรยังไงได้บ้าง
โอเค โอเคถ้าเขาพูดถึง ไอ วี curve เนี่ยเขาจะบอกเป็นค่าแรงดันและกระแส
ครับ
นะบาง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 คนมองแค่นี้
ครับ
แรงดันและกระแส
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่มากกว่านั้นคือเขาเรียกว่ากำลังไฟฟ้าที่มีหน่วยวัตต์
ครับ
อย่างของเม็ดอย่างของ Metrel รุ่นนี้นะครับมันบอกเลยว่าเป็นพันโวลต์สิบห้าแอมป์
อืม
โอเคไหม
ครับ
วัตต์คืออะไรเอาโวลต์คูณแอมป์ใช่ไหม
เป็นสิบห้า
เพราะนั้นก็คือสิบห้ากิโลวัตต์ทีนี้บางยี่ห้อเวลาเราเลือกซื้อเราต้องระวัง
ครับ
มันบอกพันโวลต์สิบห้าแอมป์จริงอ่ะแต่บอกสิบกิโลวัตต์
ครับ อืม
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ถึงพันโวลต์
ถูกต้องมันต้องไม่ถึงพันโวลต์และไม่ถึงสิบห้าแอมป์
ครับพันโวลต์ได้สิบแอมป์
เพราะพูดง่ายว่าสูงเพราะว่าสูงสุดมันแค่สิบกิโลวัตต์
อืม
เพราะนั้นตัวนี้เคลมได้เลยว่าวัตต์เต็ม
อ๋อ
อันที่หนึ่ง
วัตต์เต็มเนาะโอเค
วัตต์เต็ม นะใช้คำนี้ก็แล้วกันว่าวัตต์เต็ม
ครับ
อันที่สองที่สำคัญคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่พังเพราะว่ามันมีการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าเข้าที่ตัวเครื่อง
ครับ
อ่าลืมลืมพูดประเด็นนี้ไปนิดนึงนะครับเวลาเราวัด ไอ วี curve เนี่ยนะครับเราจะต้องเราเราจะต้องอ่าปลดระบบก่อน
ครับ
พูดง่ายตัวเองเนี่ยต้องเป็นโหลดถูกไหมฮะ
ครับ
อ่านะครับต้องต้องเป็นโหลดเพื่อที่ให้ ไอ วี curve อ่าให้ให้กระแสไฟฟ้าไหลไหลผ่านตัวมันนะครับเพราะนั้นมันมีโอกาสที่ที่เสี่ยงพังสูงละเพราะว่าตัวเองจะเป็นโหลดชั่วขณะหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเเวลาที่ตัวตัวกำลังไฟฟ้าถูกเชื่อมเข้าที่เครื่องเนี่ยนะครับถ้าเชื่อมเข้าที่เครื่องโดยตรงแล้วเกินเครื่องพังเลย
ครับ
ไม่มีไม่มีอย่างอื่นช่วย
อืม
ทีนี้ของของรุ่นนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงมีอุปกรณ์เสริมนะครับอุปกรณ์เสริมที่ว่าอันนี้ก็เป็น
ครับ
safety box นะพูดง่ายๆว่าแทนที่เราจะเอาสายบวกลบที่ออกจากแผงอ่ะเข้าที่เครื่องใช่ไหมฮะเราก็มาเข้าตัวนี้ก่อนแล้วค่อยเข้าเครื่อง
ครับ ครับ
ปลอดภัยกว่าอ่าเพราะว่านี่ครับมันเขียน safety probe
Safety Probe อ่า
ป ลอดภัยกว่านะอย่างน้อยคือ ไม่พังแน่ๆ <laughs> เครื่องไม่พังแน่ๆไอ้นี่พังก่อนไอ้นี่ราคาไม่ไม่กี่บาทถูกกว่าที่จะต้องซื้อเครื่องใหม่
ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นตัว safety ที่ที่ออกแบบมาให้ช่วยเรา
กันไม่ให้เกิดกระแสกระชากหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาในเครื่องมือวัดของเรา
ใช่ ใช่
ครับก็ดีมากๆเลยครับ
นะครับ
ฟังก์ชันนี้
ครับครับโอเค
นะครับ ก็หลักๆเนาะก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้
นะครับเดี๋ยวส่วนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ
ใช่ ครับ
ว่าเครื่องเราเนี่ยใช้งานยังไง
อ่าโอเคครับ
นะครับ
โอเคครับไปดูครับอ่าโอเคครับก็มาดูการตั้งค่าก่อนการตรวจวัดสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเราต้องเอาค่าที่อยู่เป็นอยู่ในสเปคของแผงเนี่ยมาใส่ที่เครื่องนะครับก็จะมีตัว setting ตรงนี้นะครับก็เราต้องเลือกไปที่ตัว solar setting นะครับแล้วเราก็กด module setting อ่าเนี่ยครับเนี่ยอันนี้เป็นเป็นแผงที่ที่เราตั้งไว้แล้วนะครับอันนี้เราต้องเอาตัวเลขมาใส่นะครับไอเอาสเปคแผงนะครับก็จะมี power max นะครับ voltage maximum power point กระแส maximum power point เนี่ยพวกนี้นะครับพวกนี้จะมีอยู่ใน data sheet ของแผงทั้งหมดเลยนะครับเราต้องเอามาใส่ในนี้นะครับอ่าโอเคอ่าพอเราเอาตรงนี้ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับอ่าก็สามารถลิงก์เข้ากับตัวแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาตัวนี้นะครับ เราสามารถกดเข้ามาในแอปนะครับ อันนี้เราทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ
เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ
นะครับเวลาเราจะสั่งการผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดข้อมูลแผงนะครับ ที่เรากรอกไว้นะครับ หรือเราจะเขียนในนี้แล้วอัปโหลดไปที่เครื่องก็ได้
อ่านี่นะครับแผงชื่ออะไรนะแผงชื่อ
Twin Peak ครับ
ที ดับเบิลยู พี ยี่สิบห้า
ตัวนี้นะครับ
อ่าวิ่งเข้าไปแล้วโอเคนะครับ
ข้อมูลก็จะอยู่ในนี้
อ่าข้อมูลก็จะวิ่งเข้าไปเลยอัตโนมัตินะครับค่อนข้างสะดวกสบายโอเคครับอ่าพอเราตั้งค่าเสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวเราลองไปวัดจริงหน้างานกันดูครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาวัดแสงกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ
จริงๆก็ต้องวัดอุณหภูมิด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็เอาค่าอุณหภูมิมาใส่
ครับ สิ่งที่ควรทำก่อนการตรวจวัด
โอเค
อย่างปลอดภัยครับ
อ่าครับก็ก็ควรที่จะต้องตัดแรงดันก่อนนะครับบางคนบางคนไม่ได้ตัดแรงดันแต่มาดึงมาดึงออกเลย
ครับ ครับ
นะคือขั้วต่อขั้วต่อเอ่อที่จะเข้าที่ตัวตู้เนี่ยเขาจะเรียกขั้วต่อ เอ็ม ซี โฟร์
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นที่ถอดเฉพาะเราเตรียมที่ถอดไว้แล้ว
ครับ
นะครับก็อันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะนะครับก็ซื้อให้ดีหน่อยแต่ควรเป็นพลาสติกนะ
ครับ
อ่าแล้วก็แล้วก็เอ่อมันจะสามารถที่จะทิ่มเข้าไปแล้วก็ถอดออกมาง่ายหน่อยนะครับแต่ก่อนถอดสำคัญนะฮะ
ครับ
ดี ซี นะ
ครับ
อาร์คได้นะครับสำคัญมากเพราะนั้นต้องปลดก่อนนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราลองปลดแล้วก็เดี๋ยวเราลองวัดดูโอเคครับก็หลังจากที่เราตัดไฟแล้วนะครับเราก็ทำการ ปลดสายที่ที่จะเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับออกมานะครับ แล้วเราก็ สายบวกลบนี่ก็เข้าที่ตัวเครื่องนะครับ ผ่านตัว safety probe ที่คุยกันเมื่อต้นชั่วโมงนะครับ ก็เป็นลักษณะคือป้องกันเครื่องทิ้งไม่ให้เครื่องมันเสียหายนะครับ แล้วก็ถึงจะมาเข้าที่ตัวเครื่อง นะครับอ่ะโอเคครับ คุณดิศรสาธิตการทดสอบจริงเลย
ครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เราก็มาที่ Single Test นะครับ เรากดเข้าไป นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ เรามาที่โหมด ไอ วี Curve นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเรามีการเซตเรื่องของ parameter ต่างๆ ของตัวแผงไปแล้ว นะครับ ตรงนี้จริงๆเราสามารถเลือกฟังก์ชันได้เนาะ นะครับ มีเรื่องของ continuity นะครับ insulation นะครับ มีเรื่องประสิทธิภาพ inverter ได้ด้วยนะครับ แล้วก็วัดของแต่ละแผงนะครับ เป็นเรื่องของแต่ ที ดับเบิลยู พี ยี่สิบห้า นะครับ ค่าแสงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวเครื่องนี้สามารถเลือกได้สองแบบนะครับ ว่าเราจะเอาแสงมาจากการวัดนะครับ คือต่อกับเครื่องมือวัดแสงของตัวมันเองนะครับ วัดแสงขณะนั้น หรือว่าจะเลือกเป็นแบบ manual นะครับ นะครับ ถ้าเกิดเป็น manual เนี่ย เราสามารถที่จะ กรอกค่าเข้าไปได้เองได้เลยนะครับ เมื่อกี้นะครับ ตามวิดีโอเมื่อสักครู่เราวัดมาอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด
เจ็ดร้อย
นะครับ อ่ะเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ อุณหภูมินะครับ เมื่อกี้อาจจะยังไม่มีนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นะครับ แล้วกดโอเค เลื่อนลงนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะทำให้อ่าการวัดเนี่ยของเราเนี่ยในหน้างานจริงๆ
มันคือ
มันสะดวก
อืม
นะครับ พี่ลองคิดสภาพนะครับ เวลาพี่ไปวัดหน้างานจริง นะครับ พี่ก็อยากได้ได้แค่เอาค่าแสงมากรอกนะครับ ตัวนี้มันเลยออกแบบมาเป็นแมนนวลให้ด้วย
พูดง่ายเราเอาค่าแสงจากที่อื่นมาใส่ก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่าครับดี
ความแม่นยำก็อยู่ที่ว่าพี่ใช้เครื่องมือวัดแสงแล้วก็มากรอกแค่ไหนครับผม
อ่ามันยำแค่ไหน
กดเมม
อ่าเราฟ้องก่อนนะ
นะครับ หลังจากนั้นนะครับ กลับไปที่ ตัว
ไอ วี curve
ไอ วี Curve นะครับ หลังจากนั้นเราไม่ต้องคิดมากนะครับ ต่อสายเรียบร้อยกด test ได้เลย ระหว่างที่เครื่อง test นะครับ จะมีเรื่องของ ตัวนาฬิกาทรายขึ้นมาบอกว่าเครื่องกำลังทดสอบอยู่นะครับ
อ่าโอเคครับ เสร็จละ นะครับ ก็ เราก็ดูนะครับ ก็จะมี curve อ่านะครับสอง curve นะครับ
นะครับ เราสามารถเลือกดูได้เนาะระหว่าง measurement curve เอส ที ซี curve อย่างเดียว หรือว่าเอาสองอันมารวมกันนะครับ ทีนี้ในตัวนี้อาจจะยังดูไม่ค่อยชัด
เดี๋ยวเรามาดูแท็บเล็ตแท็บเล็ตดีกว่า
เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับก็ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับจากต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็คือการ วัดด้วยแท็บเล็ตนะครับ ที่ curve นะครับ กดที่ start นะครับ ทีนี้เราจะต้อง sync โมดูลก่อนนิดนึง ครับแผงที่เราตั้งค่าไว้ก็จะขึ้นมา กดเข้าไป ครับ เลือกจำนวนแผงนะครับ ในที่นี้เรามีทั้งหมด สิบสี่ สิบสอง สองแผงนะครับจำนวน parallel คือหนึ่งเนาะ เรากด start นะครับ ในระหว่างนี้นะครับ เครื่องก็จะทำการวัด นะครับ มีรูปนาฬิกาทรายขึ้นมานะครับ โดยที่เรายังไม่ได้ไปแตะมันนะครับ
เราสั่งงานผ่านแท็บเล็ตได้เลยนะครับ ค่อนข้างสะดวกนะครับ เรียบร้อย
ผลการวัดจะขึ้นมานะครับ ค่าแสงที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่ นะครับ จากในตัวเครื่องก็ถูกยิงเข้ามาด้วยนะครับ สามารถกดดู ไอ วี curve ในนี้ได้เลยนะครับ หลักๆตรงนี้นะครับ เราดูสองเส้นนะครับ เราดูที่ตัวสีฟ้ากับสีแดง นะครับ ตรงนี้สามารถเลื่อนดูพารามิเตอร์ต่างๆได้ นะครับ ดู power curve ได้ ครับ แล้วก็พารามิเตอร์ที่ใช้ในการวัด อย่างเช่นตัวนี้สเปคแผงเท่าไหร่ นะครับ ข้อมูลการวัดก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ทั้งนี้เราสามารถกด save นะครับ แล้วก็ทำเป็น report ได้ภายในตัวซอฟต์แวร์นี้เลย นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราสามารถ save ได้นะครับตรงนี้ โอเค
โอเคครับ
ครับ ก็เมื่อกี้นะครับ เราก็จะเห็นเรื่องของการใช้งานคร่าวๆนะครับ ของตัวเครื่องนี้
ไม่ยากเนาะ
นะครับ ใช่
ไม่ยากเกินไป
ก็ค่อนข้างใช้งานง่ายพอสมควรนะครับ
ครับก็ข้อดีคือเราก็สามารถกดวัดที่ที่เครื่องก็ได้นะครับ แล้ว save ที่เครื่อง
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกอันคือเราสั่งผ่านงานแท็บเล็ตก็ได้แท็บเล็ตเราก็จะเห็น
ครับ
ไอ วี curve ที่มันสวยขึ้นเอาง่ายๆ
ครับ ครับส่วนส่วนเรื่องของการใช้งานละเอียดนะครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่ามันยังต้องมีเรื่องของการทำ report บนซอฟต์แวร์อีก
อ๋อ เรามี
อ่า
ซอฟต์แวร์ report ให้ด้วยนะครับ
ใช่ซอฟต์แวร์บน report ซึ่งเอ่อขอโทษซอฟต์แวร์บน พี ซีนะครับแล้วก็ทำ
ครับ
report ตรงนั้นตรงนั้นค่าจะค่อนข้างละเอียดจะบอกเป็นประสิทธิภาพที่ละเอียดขึ้นไปอีกนะครับ
ครับ อ่าเราก็จะมีเรื่องของการอบรมการใช้งานนะครับ
อ่าแล้วก็เป็นเทคนิคอ่าเทคนิคว่าโอเคนะว่า
การวิเคราะห์ อ่า
ไอ วี curve สมมุติมันไม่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 เหมือนไม่เหมือนกับที่ควรจะเป็นต่างกัน
ครับ ครับ
ต่างกันแบบไหนได้บ้าง
อ๋อ โอเค
อ่าเดี๋ยวเราเราก็ถ้ามีโอกาสได้รับใช้ก็ขออนุญาต
นะครับ ครับ ครับ ก็ถ้าเกิดใครซื้อไปก็ไม่ต้องกลัว
อ่าไม่ต้องกลัวว่าใช้งานไม่เป็น
นะครับที่จะใช้ไม่เป็นนะครับ เราก็จะเจอกับคุณจิรายุนะครับไป
ครับผม
training ให้
ครับผม
นะครับ ก็วันนี้นะครับ ใครถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
ครับ
กดแชร์ กด Subscribe นะครับ
โอเค
ให้พวกเราด้วยนะครับ โอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ